Reaver Skin 2.0 ได้ออกมาแล้วนะครับทุกคน มีทั้ง Phantom และ Karambit สุดเท่ เอาจริงนะครับ นี่เป็นคอลเลกชันที่ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ หน้าตา Skin Collection มันเป็นยังไง มีปืนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prinmill Gaming อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาดู Reaver Skin กัน บอกเลยนะครับว่าราคาเซตนี้เนี่ย โอ้โห น้ำตาแทบไหลเลยนะครับ ถ้าใครชอบข่าวสาร valorant หรือ valorant Content เนี่ยก็ช่วยกด like กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย โอเคครับทุกคนก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า Reaver Skin 2.0 ได้ออกมาแล้ว เป็น Skin Collection S tier ที่ทุกคนเนี่ยอยากได้ ใน Collection นี้จะมี 4 ปืนแล้วก็ 1 Knife นะครับสำหรับ Skin เนี่ยก็จะมี Phantom Spectre Odin และก็ Ghost นะครับ ส่วน Knife เนี่ยก็จะเป็น Karambit ซึ่งผมจะบอกเลยว่า Animation เนี่ยสวยมากๆ ราคาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 7,100 VP นะครับ ก็ถ้าใครมีเงินก็ซื้อได้เลยนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคน งั้นเราไปดู Skin Animation กับ Skin ทุกตัวกันนะครับ และนี่ก็จะเป็น Knife Karambit ของ Reaver Skin 2.0 นะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ ผมคิดว่า smooth มากเลยนะครับ แค่แบบว่า base อันแรกแค่นั้นก็พอ เป็น Karambit ที่ผมคิดว่าสวยที่สุดแล้ว แล้วดูดิ โอ้โห นี่คือถ้าสมมติว่าคุณอัปเกรดเป็น skin ที่มีแอนิเมชันนะครับ มันก็จะมีแบบ trail ตามมาแบบนี้ โอ้โห ดูดิ เห็นปะตอนควงคือแบบ <laughs> ผมคิดว่าอาจจะเป็นมีดที่ดีที่สุดในเกมแล้วก็ได้นะครับ แบบนี้ คือแบบมันดู smooth มากๆเลย มันดูแบบเหมือนเป็นน้ำอะ และนี่โอ้โห เป็น skin สีแดงนะฮะ เป็น skin ที่ผมนึกถึง CSGO เลยอะเป็นแบบว่า Crimson อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็น Phantom Skin นะครับ อันนี้คือเป็น level แรก ก็จะเป็น Phantom แบบนี้ ก็คือดูสวยเลยนะครับ นี่จะเป็นอัปเกรดมาแล้วนะฮะ ดูดิ มันจะมีลวดลายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงก็แบบยิงคือแบบคล้ายๆ RGX เลยนะครับ ดีมากๆ ผมได้ลองใช้แล้วนะครับ แล้วผมรู้สึกว่ายิงดีขึ้น <laughs> รู้สึกเวลายิงมันแบบค่อนข้างแบบปรืดๆนะฮะ นี่คือการ reload นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น inspection ของ skin นะฮะ ก็โอ้โห ดูลวดลายนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง นี่ก็จะเป็น Q animation นะฮะ ก็เหมือนเดิม เราไปลองดู skin variation แบบอื่นดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงมันจะดูค่อนข้างสดกว่าสีม่วงนะฮะ และผมรู้สึกว่าสีแดงของ Phantom เนี่ยน่าจะแบบผมชอบมากกว่า Vandal นะ นี่จะเป็นสีดำนะฮะ สีดำก็ดูดีไปอีกแบบ แต่ว่าผมชอบ Vandal สีดำมากกว่านะฮะ และ variation สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็น Phantom สีขาวนะครับ ก็คล้ายๆกับVandal เลย ไม่มีอะไรมาก ต่อมานะครับก็จะเป็น Spectre Spectre อันนี้คือ โอ้โห เป็นค่อนข้างดีเลยนะฮะ ชอบเสียงเหมือนกัน เสียงคล้ายๆกับPhantom นี่คือตอนเล็งนะครับ ตอนเล็งก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Reload นะฮะ Reload ก็ชอบการดึงแบบว่าใช้พลังดึงนะครับ ก็จะเป็น Signature ของ Reaver Skin นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นQ Animation นะครับ ต่อมานะครับเป็น Variation สีแดง นี่ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ ก็โอ้ดูดีเลย แต่ผมอาจจะชอบสีม่วงมากกว่านะฮะ และก็ต่อไปเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็เป็น Kill Animation ด้วย สุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะฮะ variation ของ Spectre นั่นเอง นี่นะครับโอดินมาแบบโหดๆนี่เป็นโอดินสีม่วงนะฮะ เป็น base skin ก็จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นสีดำนะฮะ ก็สีขาว และสุดท้ายนี้ก็จะเป็น Reaver Ghost นะครับ Reaver Ghost เป็น skin ที่คล้ายๆ Phantom ดูแบบว่ากระชับ โอ้ reload คือแบบเร็วมาก โอ้เสียงยิงก็ดีด้วย โอ้ผมชอบ reload สุดเลย อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำ และอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Skin Reaver 2.0 ชอบกันหรือเปล่าครับ แล้วมีใครจะซื้อหรือเปล่า <laughs> ถ้าซื้อก็โชคดีกับกระเป๋าตังค์ของคุณด้วยนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำวิดีโออะไรเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ